สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แล้วก็จะพาทุกคนนะคะ ไปรีวิวโทรศัพท์ vivo y67 กันนะคะ เป็นรุ่นจริงแท้แน่นอน อันดับแรกเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอของ vivo นะคะ ที่เหมือนแท้แน่นอน ก็สำหรับนี้นะคะ ส่วนที่เราเลื่อนด้านล่างขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้ ในเรื่องความเร็ว Wi-Fi ไฟฉาย ภาพหน้าจอพิเศษ การป้องกันดวงตาก็จะแบบนี้นะคะ นี่สีเหลืองอือเลย อันนี้เป็น Wi-Fi ของเรานะคะ ที่เครือข่ายข้อมูลระบบสั่น
ไม่ติดชาร์จสีฟ้า
แล้วก็ล็อกแนวตั้งประหยัดแบบพลังงานสูง โหมดออฟไฟห้ามรบกวนบลูทูธต่างๆนานา และโหมดสีเหลืองต่ำๆท่านนี้เป็นเห็นจุด3จุดไหมคะ กดเข้าไปค่ะ ก็จะกลายเป็นรูปหน้าแบบนี้เนาะ เราสามารถปรับย้ายอะไรได้ต่างๆเลยนะก็กดตกลง จากนั้นไปดูอัลบั้มกันดีกว่านะคะ อันนี้ก็คืออัลบั้มของ vivo y67 นะคะ อันนี้คือเขาไม่ได้แถมรูปมาอยู่นะ คือพี่ไปทำคลิปมานะคะ แล้วจากนั้นอันนี้ก็จะเป็นเครื่องคิดเลขของ vivo y67 ก็จะ ประมาณนี้แหละทุกคน ต่อไปไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นเครื่องมือบันทึกเสียงอะไรต่างๆ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องมือ ตรงนี้ก็จะเป็นเกมที่เอาไว้เล่นโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็มีเฟซไลน์ด้วยนะคะ แล้วก็มีแอป Camera แป้นพิมพ์เปลี่ยนด้วย แล้วอันนี้นะคะก็จะเป็น YouTube นะคะ แต่ว่าเราก็ยังไม่เข้านะส่วนนี้ก็จะเป็น Google ของ vivo y67 นะคะ TikTok แอปวันดีนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย